อ่าให้ส่งน้องไป ไปพี่พี่ อันนี้พี่ไปส่งแล้ว สุพาน จับมือน้องเลยดิ เออไปจับมือน้องเร็ว ตรงตรงนี้พอนะลูกให้ภูพิงเขาเดินข้ามไปเอง อ่ะไป มาเม็ดไปอ่ะข้ามไปบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
Bye bye Pudding.
บ๊ายบายภูพิง ภูพิงบ๊ายบายลูก ตั้งใจเรียนเด้อ หันหน้ามาหน่อยสองคนพ่อลูกหันหน้ามาหน่อย วันนี้พ่อมาส่งนะ หันหน้ามาหน่อย